เปิดตัวใน brand ambassador ของไอ
อะไรนะ อ๋อรู้สึกดีมากครับรู้สึกดีมากเป็น brand ambassador ของ Acuvue ก็เกี่ยวกับ contact lens เนาะก็ ก็ดีใจครับที่เขาคิดว่าเราตาสวยนะ
ชวนชวนโฟนมาด้วย
ใช่เป็นโฟร์ทมาด้วยแขกรับเชิญ
เป็นแขกรับเชิญ
ใช่ครับ มาร่วมแสดงความยินดีครับกับเจมีไนน์
อย่างวันนี้กิจกรรมก็คือมีแบบหลายอย่างเลยกับแฟนๆ
ใช
ใช่ครับใช่ใช่มีเล่นเกมเล่นเกมสองเกมแล้วก็เนี่ยเมื่อกี้เพิ่งไฮบายไป
่
เป็นไงคะแฟนๆมาแบบสามร้อยห้าสิบคน
ในในนี้ใช่ไหมครับโอ้ดีมากคนเยอะมากครับคนเยอะมากมีคนข้างนอกด้วยน่าจะรอกันนานมากก็ขอบคุณทุกคนที่มารอกันแล้วกัน
พี่เจมส์โชว์เพลงเพลงใหม่ตัวเองครั้งแรกด้วย
อ๋อใช่ใช่วันนี้โชว์ไปมีอะไรนะมีเพลงกำแพงหัวใจ แล้วก็เพลงรักแล้วก็ ทิปโช
อ่า
สองเพลงสองเพลงแรกกับสองอันท้ายไม่เคยร้องที่ไหนมาก่อนอยากลองร้องดูเขาชอบครับ
อ่ะถึงตัว product บ้างค่ะอย่างเราเองเป็นแบบใส่คอนแทคเลนส์อะไรอย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่คือผมเพิ่งไปตรวจมาค่าสายตาว่าผมอะสายตาเอียงผมก็เลยคิดว่าต้องใส่แว่นหรือจะใส่คอนแทคดีผมก็เลยใส่คอนแทคเพราะว่าด้วยความที่เราต้องทำงานด้วยแล้วการที่ต้องแบบ
เจอแสง
เรียกว่าเออเจอแสงทุกวันมันมี ยู วี มันมันแห้งมันต้องเพิ่มความชุ่มชื้นอะแล้วก็ด้วยความที่เราสายตาเอียงด้วยอันนี้ก็ช่วยด้วย
แนะนำแนะนำโค้ดไหมคะแนะนำโค้ด
อ่าโค้ชใส่เป็นไหมเพื่อน
ครับแนะนำวิธีใส่แบบว่าคอนแทคเลนส์อะไรเงี้ยปกติก็ใส่ประจำแล้วแต่ว่าใส่ไม่เป็นอะไรเงี้ย
วันนี้ใส่ไม่เป็น
ใช่วันนี้ใส่ไม่เป็น
ตอนนี้ใส่ไม่เป็น
ใช่ก็เลยมาให้แบบเจมีไนน์สอนอะไรเงี้ย
อ่า
เขาก็สอนวิธีที่ถูกต้องคือการใส่คอนแทคเลนส์อะไรเงี้ยอ่า
แล้วเขาสอนเราเป็นยังไงสอนดีไหม
สอนดีไหม อ่าสอนดีครับสอนดี
อ่า
ให้แหกตาและจิ้มเข้าไป
อ่าให้แหกตาแล้วจิ้มเข้าไป
เออแล้วตอนนี้ใส่เป็นแล้วเนาะ
ใส่เป็นแล้วครับแบบว่าใส่คล่องเลย
อ่า
ไอ้เหี้ยอะไรสามนิ้วใช่ไหม
นี่
ฝากฝากหน่อยค่ะ
ครับก็ในฐานะของ Brand Ambassador นะครับ ก็ขอฝาก Acuvue ด้วยแล้วกันครับ เป็นแบรนด์เอ่อ contact lens ที่ผมว่าหลายๆคนน่าจะใช้กันครับ แล้วก็เป็น contact ที่ผมว่าดีมากๆ เพราะว่าช่วยเพิ่มความชุ่มชื้นของตาเราแล้วก็ใส่สบายด้วยใส่ได้ตลอดทั้งวัน แล้วก็ช่วยเรื่องแสง ยู วี ด้วยครับ เพราะเราเจอแบบโทรศัพท์เราเจอพวกไฟอย่างเงี้ยทุกวันก็อยากให้ทุกคนปกป้องสายตากัน แล้วก็เอ่อทำให้ตาชุ่มชื้นใสกิ้งไปเลยกันนะจ๊ะ
อ่า โอเคเอามาเรื่องเราดีๆเนาะล่าสุดเพิ่งไปคว้ารางวัลมาที่โซล Music Award
อ่า Music Award
อ่าใช่แล้วครับ
เป็นไงบ้างคะ
เฮ้ยตื่นเต้นมากครับเพราะว่าเป็นที่ราชมังเลยอะไรเงี้ยแล้วมันใหญ่มากตอนแบบว่าตอนตอนเข้าไปแต่งหน้าแล้วเห็นเวทีรู้สึกว่า
ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะ
ตื่นเต้น
โอ้ตื่นเต้นมากเพราะว่ามันแบบว่ากว้างมากใหญ่มากเป็นสนามบอลอะไรเงี้ยแล้วก็พอโชว์จริงก็ได้เห็นแบบว่าพี่ๆแบบว่าศิลปินเกาหลีอะไรเงี้ยไอดอลอะไรเงี้ยเขาเก่งมากๆอะไรเงี้ยก็เป็นแบบว่าเป็นแรงบันดาลใจให้แบบว่าเออให้
อืม เออ หลายๆคน
จริงๆมันตื่นเต้น
ใช่
เออ
ขนาดไหนคะพอเราขึ้นไปแล้วเราเห็นแบบว่าพี่ๆศิลปินเกาหลีแบบโอ้ย
เขาเป็นระดับแบบระดับโลกอ่ะเออ
เสียงทั้งนั้นเลยอ่ะเขาระดับแบบ
ใช่ครับดูแล้วแบบใจฟูเพราะว่าแต่ละคนเก่งมาก
เป็นไงล่ะคะ
เป็นไงครับ
ครับก็ เอ่อเวทีราชมังความฝันสุดๆก็
เออ มันไม่ใช่ใครก็ได้ที่ขึ้นไปยืนตรงนั้นก็ได้นะเออ
ได้ไปแล้วเออไม่ใช่ใครก็ได้แล้วคือมันแบบอ่ะทุกทุกคนอ่ะผมว่าศิลปินทุกคนอ่ะใฝ่ฝันต้องไปยืนที่นั่นได้สักครั้งหนึ่งซึ่งเราก็ได้ขึ้นไปแล้วแล้วคือแบบดีใจมากๆเพราะว่าเอ่อได้ไปรับรางวัลด้วยได้ไปโชว์ด้วยแล้วก็ได้ไปเจอพี่ๆศิลปินเกาหลีด้วยเยอะแยะมากๆแต่ละคนหล่อหล่อๆสวยๆกันเยอะเลย
เออ
ก็ เอ่อ เอ่อ <laughs> สักวันหนึ่งผมจะทำให้ได้เก่งเท่าพี่ๆเขานะครับ
เออพูดถึงรางวัลของเราก่อนเนาะไทย Best Artist Award ใช่ไหมที่เราได้มา
ครับ ใช่ใช่ใช่เป็น
อ่า
ไทย Best Artist Award ใช่ก็ได้กันสองคนครับ
Artist อืม
ดีใจมากดีใจมากเอ่อขอบคุณที่ทุกคนเห็นคุณค่าในงานที่เราทำแล้วกันเพราะว่าเราก็ทำเพื่อมอบความสุขให้ทุกคนแล้วในเมื่อทุกคนมีความสุขแล้วก็ถือว่าเป้าหมายของเราสำเร็จแล้วก็ดีใจครับที่ทุกคนเชื่อมั่นในตัวเราแล้วก็เราก็จะพยายามทำให้ได้ดีอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ
อ่าโค้ชนะครับผม
นั่นแหละดีใจมากครับไม่คิดว่าชีวิตนี้อ่าเด็กสิบเก้าชื่อโฟร์ทณัฐวรรธน์จะขึ้นไปอยู่บนราชมังครับก็เป็นความฝันของผมอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันก็ขอบคุณ
เออ
ที่จริงได้ได้รางวัลนี้เพราะว่าแฟนคลับเลยครับ
อืม
ใช่เพราะแฟนคลับโหวตให้อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ขอบคุณเวทีนู้นด้วยอะไรเงี้ยที่เป็นแบบว่าเวทีของเกาหลีอะไรเงี้ยแล้วก็มาเห็นแบบว่าคุณค่าของศิลปินไทยอะไรเงี้ยก็ขอบคุณมากๆครับขอบคุณที่เห็นคุณค่าในสิ่งที่อ่าพวกเราสองคนทำอะไร
อืม ค่ะ
ก็สัญญาว่าจะพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆให้แฟนคลับแบบว่ามีความสุข
มันเป็นก้าวหนึ่งที่เป็นบรรทัดฐานใหญ่เหมือนกันนะ <laughs> ที่ทำให้แบบเฮ้ยมันเริ่มต้นมาแล้วรางวัลต้นปีมาก็ได้รางวัลนี้เลย
อืมอืม
เออ
อ่าใช่ใช่
เปิดปีเลย
เปิดปี
เปิดปีมา
ถือว่าเป็นเรื่อง
เลย
ก็ได้รางวัล
เปิดปี
ดีๆเอ่อในปีใหม่เพราะว่าเป็นเป็นรางวัลแรกของปีเลยวันที่สอง
เลยรางวัลแรกของปี แบบนี้มันจะกดดันในปีนี้ว่าเราต้องทำผลงานให้มันดีให้แบบว่ายิ่งขึ้นไหม
อืม
ใช่ก็เป็นแรงบันดาลใจครับที่ทำให้ให้แบบว่าเออ
คะ
เราไหนๆก็ได้รางวัลแล้วก็ทำให้แบบว่า
มันมีรางวัลการันตีเราอ่ะ
ได้ต่อไปเรื่อย
ไม่ทำให้แบบว่าสมสมกับแบบว่าเขาให้มารางวัลมาอะไรอย่างเงี้ยใช่
แต่ได้ข่าวว่าก็ไปตกแฟนๆเยอะมาเหมือนกันแฟนศิลปินเกาหลีอะไรเงี้ยตกแฟนๆมาเยอะใน
ตบใครครับ
ๆตก
งาน
จริงเหรอตบด้วยเหรอ
แฟนๆศิลปินเกาหลีเหรอ
ใช่
เพิ่มมาจากเวที
เออ
หรอ
อ๋อเหรอ
ตอนนี้
ไม่รู้
หลาย
ครับ
ตำนานน้องเสื้อเทา
น้องเสื้อเทา
ตำนานน้องเสื้อเทา
อ๋อน้องเสื้อเทาหมายถึง
แต่เขาก็พอไปเจอในงานอีกอะไรเงี้ยเขาก็แบบเออแบบเสน่ห์คุณกันเบา
อ๋อเหรอ ตายแล้วผมว่าผมโดนแฟน
ตายแล้ว
ตายแล้ว
<laughs> ตายแล้ว
ผมว่าผมโดนไอ้นี่อ่าเขาเรียกว่าอะไรนะ ศิลปินเกาหลีตกมากกว่าเพราะว่าเขาแบบว่าแต่ละคนเก่งมากแล้วก็หล่อแล้วก็สวยทุกคนมาก
วันนี้ชื่นชอบใครเป็นพิเศษไหมคะ
ครับ
ที่แบบเห็นแล้วแบบโอ๊ย สั่นเลยอ่ะ
ตายแล้ว
ๆเห็นแล้วตายแล้ว
เออเห็นเห็นแล้วใจมัน
ตายแล้วอีกแล้ว
เราตายแล้วอ่ะ
เห็นแล้วใจ
โอ้มัน
เออ
มันเต้นเลยอ่ะ
ตายอะไรบ่อยขนาดนั้นเพื่อน
ไม่บอกดีกว่าเหรอจะเขินแต่ว่าเป็นวงกลมเกิร์ลกรุ๊ปวงหนึ่งอะไรเงี้ยที่แบบเขา
ใครนะ
เกิร์ลกรุ๊ปเกิร์ลกรุ๊ป
นั่งข้างหลังผมอ่ะแล้วผมมองไปทีไร โห ตายแล้ว
มันแสบตา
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 แบบออออร่ามันกระแทกตาอะไรเงี้ยแล้วรู้สึกเอ้ยผมมองเขาไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวนั่งแล้วขาสั่น
ใจมันสั่นเออ
ใช่ใช่แบบใช่
จะมี
แล้วเจมีไนน์อะครับ
จะมีอะไรเป็นคนที่ชอบไหมคะ
เจมีไนน์ล่ะ
มีคนเออ ก็นั่นแหละครับน่าจะวงเดียวกันแหละ <laughs> ที่ที่เราคุยคุยยิ้มยิ้มกันอยู่ตรงเก้าอี้นั่นก็นั่นแหละจะเป็น
ใช่แต่ว่าผมชอบวัฒนธรรมเกาหลีมากเลยนะเวลาแบบว่าเขาแสดงความนี้
เออที่ ยืนแล้วก็
เขาจะลุกปุ๊บแล้วก็
เราสองคนก็อัตโนมัติเลยเหมือนกัน
ครับต้องเข้าเมืองตาหลิวต้องหลิวตาตาม
รู้เออ ใช่
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่แต่ก็คือแบบตอนที่ยืนขึ้นตบมือแล้วก็เขาเดินไปรับรางวัลแล้ว
ใช่ใช่
ก็ไม่รู้ว่าต้องนั่งตอนไหน
อืม
<laughs> แต่ก็นั่นแหละครับดีใจครับดีใจที่ได้ขึ้นไป
อย่างอย่างในปีนี้จะมีโปรเจกต์พิเศษอะไรให้แฟนๆได้ติดตามกันไหมคะ
มีครับ
ปีนี้
เปิดเปิดกล้องไป
อ่า ใช่เพิ่งเปิดกล้องไปสอง
คิว
วันที่แล้วครับใช่เป็นเรื่องซีรีส์ชื่อว่า My Love Mix Up ครับ
เขียนรักด้วย ยัง
<laughs> เขียนรักด้วยยางลบครับก็ น่าจะ ใกล้ได้ดูแล้วครับกลางกลางปีมาครับใช่
แต่ว่าพอแบบเปิดกล้องแป๊บเดียวคนก็เตรียมรอตั้งตารอดูกันเต็มไปหมดแชร์รูปกันทั่วโซเชียลเลย
โอ้ดีดีแล้วครับดีที่กระแสตอบรับดีอย่างนี้ก็ดีครับเอ่อขอให้ดีอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆจนถึงซีรีส์เอ่อ on ให้ทุกคนดูนะครับ ก็มีอะไรพิเศษรอทุกคนดูอยู่ให้เยอะมากๆเพราะว่ามีนักแสดงใหม่ด้วยมีเราสองคนใช่ไหมแล้วก็มีอีกสามคนปานอังเปาโชกุนก็เยอะแยะมากมายครับอยากให้ทุกคนไปดูกันครับแล้วก็ทรงผมใหม่พวกเราด้วยครับ
ใช่
เออแต่กลางปีนี้ได้ดูแน่นอนเนาะ
ได้ดูแน่นอน
อย่างปีปีนี้เองคือฐานแฟนคลับของเราก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอย่างในปีนี้เองมีแผนที่จะจัด fan meeting ไปแล้วหรือยังตั้งแต่
อุ้ยบอกไม่ได้บอกไม่ได้ แต่ว่าถ้าอยากให้มี ก็มีได้
ก็เรียกร้องพี่ถา
ใช่
เออ
แต่ใหญ่ใหญ่กว่านี้
เอาถ้าถ้าอยากให้มีก็ต้อง
มีโอกาสไหมมีโอกาส
กระแสตอบรับของทุกคนในซีรีส์เรื่องต่อไปก็ต้องดีไง
เออ
ก็ต้องมีแฟนคลับเยอะขึ้นเรื่อยๆถึงเขาจะเชื่อมั่นให้เราจัดได้ไง
ใช่
เออ
เออเพราะฉะนั้นทุกคนก็ติดตามเรากันต่อไปเยอะๆนะครับ
เออ
เอออยากอยากจัดสเกลเท่าไหนคะพวกเรา
เออ
อาสมัครอีกไหมคะ
เออ
โอ้
ครั้งก่อน Impact ไปแล้วอ่ะ
เออ
พูดลอยๆนะ
เออก็คืออยากขึ้นอยากขึ้นอยากขึ้นอีกแล้วสมัคร
อยากขึ้นราชมังอีกแต่ว่าเอ่อถ้ามีโอกาสก็ วานด้วยครับพี่ถาครับ
อ่ะ
ล่าล่าสุดเนาะ
ถามถึงทริปญี่ปุ่นประกาศมาแล้ว
เออไปญี่ปุ่นมาไปไงคะทำไมไม่ไปพร้อมกันทำไมไม่ไปพร้อมกันเลย
ไม่ไปพร้อมกัน
เพราะว่า
ไปไหนก็ผมบอกให้เขาตามมาแล้วเขาไม่ยอมตามมาไงเออก็เลย
ญี่ปุ่น เออ
ตายแล้วอุ้ยหล่อว่ะ
ฮะ
ดูตัวเองอยู่ <laughs> ไม่
ดูตัวเองดูตัวเอง
โอ้ย
ไม่
เสียวมากเลยอะตายแล้ว
เออก็ตอนนั้นไปญี่ปุ่นผมไปผมไปกับครอบครัวไง plan ไว้ตั้งนานแล้วแต่ว่าโฟร์ผมไม่รู้ว่าโฟร์
ใส่สูท
plan ตอนไหนแต่ว่าผมอะ plan ตั้งนานแล้วว่าผมจะไปแล้วก็เห็นโฟร์ไปต่อเลยก็งงเหมือนกันตอนแรกก็งงอ้าวไปไปเหรอแต่ไปไม่กี่วันเองนี่
ใช่ ใช่พอดีติดงานด้วยอะไรอย่างเงี้ยเลยไปไปพร้อมเจมีไนน์ไม่ได้
แล้วทำไมเราไม่ตามเขาไปอีกรอบนึงล่ะคะเราไป
ผมผมก็ติดงานเหมือนกันครับ <laughs> ติดงานเหมือนกัน
อ่า ก็ไปสอนเขาไงไปสอนเล่นสกี
อ๋อครั้งหน้าครั้งหน้า
ต้องให้ครูครูครูสอน
อ่าใช่ใช่เขา
อ่า
รอขาเจ็บก่อน
เก่งเขาเล่นเก่ง
เก่งเก่ง
เอ้ยรอขาหายเจ็บก่อน
ไปญี่ปุ่นกันคนละทีแล้วแต่ว่าเดี๋ยวจะไปด้วยกันแล้วมิลาน
มิลานค่ะ
อ๋อใช
fashion week
่
อุ้ยรู้ได้ไงอ่ะ
ประกาศแล้วประกาศแล้ว
เอากันแล้ว
เอาประกาศแล้วใช่ไหม
ประกาศแล้ว
<laughs> ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวจะไปมิลานแล้วตื่นเต้นไหมโฟร์โฟร์
โอ้ยตื่นเต้นมากครับก็ ไม่ค่อยไม่ค่อยได้ไปยุโรปครับตอนนี้จะได้ไปยุโรปแล้วก็ดีใจมากที่จะได้ไปอะไรเงี้ยเออแล้วก็ได้ไปเดิน fashion week ด้วยตื่นเต้นมาก
เราไปเดินเหรอเราไป
ต้องเตรียมอะไรเป็นพิเศษ
เอ้ยไม่เอ้ยเอาไม่ไม่ได้
เราไป follow เราเราเราไปดูเรา
ก็ไม่ใช่ได้ไป fashion week อะไรเงี้ยรู้สึกว่าเออไม่ค่อยไม่เคยได้ไปแบบว่างานงานแบบนี้อะไรเงี้ยเออก็ตื่นเต้น
เออไปร่วม อืม เตรียมตัวยังไงคะเตรียมตัวยังไงคะ
ต้อง
เตรียมตัวครับ
ต้องเตรียมตัวยังไงเป็นพิเศษไหมแบบว่าเออไป
เออแฟชั่นเราต้องมาละ
ฝั่งยุโรปบ้างแฟนๆทางโน้น
เตรียมตัวเตรียมตั๋วตั๋วเครื่องบิน
ตัวเครื่องบิน
เราไม่ต้องเตรียมเราเตรียมแค่ตัวเราเตรียมให้
ครับครับเตรียมฟิตร่างกายให้พร้อมครับผมจะได้ไม่ป่วยเวลาไป
อ่า
ต่อยมวยมาครับ
ตายแล้วอย่าต่อยกูก็พอ
เออต่อยมวย ต่อยต่อยมวยทำไมคะต่อยมวยนี่เรียนเราต่อยมวยสำหรับ
ครับ ไว้ป้องกันตัวครับเวลาแบบว่ามีคนแบบว่า
ไม่ได้มีโปรเจกต์พิเศษอะไร
ไม่ดีไม่ร้าย ไม่บอกครับ
<laughs>
ไม่ได้บอกว่าไม่มีแต่ว่าไม่บอก
ไม่บอกไม่บอก
เอออาจจะเห็นอาจจะเห็นผลงานของเราในทักษะการต่อยมวยอย่างเงี้ยเนาะทางหน้าจอ
อืมอาจจะเห็นโพสต์ต่อยมวยแบบว่าคิวบูอะไรอย่างงี้ก็ได้นะเออมีหน้าเออเออ
หันไปมองหน้าเพื่อนเลย
อย่าต่อยกูแล้วกัน
อ่ะ
เขาบอกซ้อมซ้อมซ้อมมวยมาต่อยกองทัพเหรอ
อ่าเอ้ยไม่ได้อะตอมเป็นแบบว่าเด็กน่ารักไม่ต่อยไม่ต่อย
โอเคดีดีดีละ
โอเคเนาะ
ขอบคุณมากครับ
ค่ะอิน
ค่ะโอเค